ภาษาไทยใช้ให้ถูก
ตลาด ตลสระอา ดอ ตลาดเป็นแหล่งหรือที่ชุมนุมเพื่อซื้อขายของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อการบริโภค หรืออุปโภค ของสด ของแห้ง เสื้อผ้า เครื่องใช้สอยต่างๆ ทั้งนี้ไม่ว่าจะมีการจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นใดหรือไม่ก็ตาม เราก็เรียกว่าตลาดค่ะ ตลาดยังแบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยนะคะ เช่นตลาดนัด ตลาดน้ำ ตลาดสด ตลาดมืด ตลาดโต้รุ่ง เป็นต้น ตลาดนัด คือที่ชุมนุมเพื่อซื้อขายของต่างๆ ซึ่งไม่ได้ตั้งอยู่ประจำ จัดให้มีขึ้นเฉพาะในวันที่กำหนดเท่านั้น ตลาดน้ำก็คือ ตลาดหรือที่ชุมนุมเพื่อซื้อขายของต่างๆทางน้ำ มีเรือเป็นพาหนะบรรทุกสิ่งของ บางครั้งเราก็เรียกว่า ตลาดท้องน้ำค่ะ ตลาดอีกประเภทหนึ่งคือ ตลาดสดค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าขายของสด แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ตลาดสดก็ขายทั้งของสดและของแห้งด้วยเช่นกัน แต่อาจแบ่งแยกของสดกับของแห้งให้เป็นสัดส่วนเท่านั้น ส่วนตลาดมืดไม่ใช่ตลาดไฟดับนะคะ ตลาดมืดคือตลาดที่แอบซื้อขายกันลับๆ โดยหลีกเลี่ยงข้อกำหนดที่ทางการได้วางไว้ เช่น ฉันจะไปแลกเงินที่ตลาดมืด เห็นเขาบอกว่าได้ราคาดีกว่าแลกกับธนาคาร เป็นต้นค่ะ และตลาดโต้รุ่ง เป็นตลาดที่คนชอบนอนดึก มักไปหาอาหารกินก่อนกลับบ้านนอน ตลาดโต้รุ่ง เป็นตลาดที่ขายอาหารตลอดคืนค่ะ เรื่องของตลาดยังไม่จบนะคะ ครั้งหน้ามาฟังกันต่อค่ะ